ค่ะ สวัสดีค่ะ อัปเดตรถไถรอบเย็นกันหน่อยนะคะ รถไถมือสองค่ะ กับร้าน ว.เจริญแทรกเตอร์ค่ะ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ ไม่ได้อัปเดตมา 2-3 วันแล้วนะคะ ก็มีรายการเปลี่ยนแปลงอยู่ 2-3 รายการค่ะ วันนี้วันที่ 16 สิงหาคม 2567 นะคะ ท่านไหนถูกหวยก็ยินดีด้วยนะคะ ส่วนแม่ค้าก็โดนหวยกินนะคะ คันแรกค่ะ L4018 SP คันนี้ลูกค้ามาจองไว้วันก่อนนะคะ จากอำเภอเมืองจังหวัดเลยค่ะ มาจองจบที่หน้าร้านนะคะ รอจัดส่งพรุ่งนี้เช้าค่ะ L4018 SP ตัวรถหน้ากากกันชนหน้าใบดันดินแล้วก็ผานพวนค่ะ คันนี้ 419,000 บาทนะคะ แล้วก็ลูกค้าเอาโรตารี่มือ 2 RX 165E ไปด้วยนะคะ 45,000 บาทค่ะ ถัดมาค่ะ L4708 เป็นตัว DT นะคะ ตัวรถใบดันดินผานพวนค่ะ 339,000 บาทค่ะ เก็บสีเพื่อความสวยงามค่ะ แล้วก็รถเป็นรถเครื่องเดิมนะคะ รถจดทะเบียนปี 56 ค่ะ 339,000 บาทนะคะอ้อลืมฝากเบอร์โทรศัพท์ค่ะ 0804141669 นะคะ แอดไลน์ค้นหาด้วยเบอร์โทรจะขึ้น ว.เจริญแทรกเตอร์ค่ะ 0850876581 แอดไลน์ค้นหาด้วยเบอร์โทรจะขึ้นเป็น ว.เจริญรถบ้านนะคะ ขายเงินสด แล้วก็แนะนำลูกค้ายื่นกู้ผ่านธ.ก.ส.ใกล้บ้านมานะคะ ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่ 8 โมงเช้าไปจนถึงเกือบ 6 โมงเย็นทุกวันไม่มีวันหยุดค่ะ จบหน้าร้านจบออนไลน์ต้องวางมัดจำนะคะ เช่นเดิมค่ะค้าขายมา 4-5 ปี จบหน้าร้านก็ต้องวางมัดจำจบออนไลน์ก็ต้องวางมัดจำนะคะ ถัดมาค่ะ L4018 SP ปี 64 นะคะ ตัวรถหน้ากากกันชนด้านหน้าใบดันดินแล้วก็ผานพวน คันนี้ก็รถสวยเดิมสีเดิมทั้งคันนะคะ 840 ชั่วโมงค่ะ คันนี้ปี 64 399,000 บาทค่ะ L5018 SP ตัวรถหน้ากากกันชนด้านหน้าใบดันดินผานพวนปี 63 2,300 ชั่วโมง 449,000 บาทค่ะ L5018 SP ปี 65 นะคะ 800 ชั่วโมง ตัวรถหน้ากากกันชนด้านหน้าใบดันดินผ่านพวนตาช้างสีเดิมทั้งคันนะคะ 555,000 บาทนะคะ 555,000 บาทค่ะ L5018 SP ปี 64 นะคะ ตัวรถใบดันดิน ผานพวนใหม่ของตาเพชร ใส่เสาหลังคาใหม่ ใส่หลังคาใหม่ ใส่หัวกระโปรงด้านหน้า แล้วก็ชุดไฟตาใหม่เบิกศูนย์นะคะ 440,000 ไม่ใช่สิ 469,000 บาทนะคะ ปกติ 489,000 บาทค่ะ ปี 64 1,500 ชั่วโมงนะคะ L4018DT เก็บสภาพทำสีค่ะ รถครถก็รถเครื่องเดิมค่ะ ตัวรถหน้ากากกันชนด้านหน้าใบดันดินผานพวนตาช้าง ยังไม่ได้เซ็ตราคานะคะ น่าจะประมาณ 339,000 บาทค่ะ น่าจะประมาณนะคะ พอดีรอให้เขาประกอบใบดันดินแล้วก็หางใส่ก่อนนะคะ เดี๋ยวมารีวิวอีกการทำงานอีกทีนึงค่ะ จอห์นเดียร์ 5045D 290,000 บาทค่ะ L4018DT หน้าหลังนะคะ 299,000 บาทค่ะ M5000 SU ตัวรถใบดันดินผานพวนค่ะ 255,000 บาทค่ะ 5310K ค่ะ ตัวรถใบดันดินผานพวน 350,000 บาท Ford 6006 ตัวรถใบดันดินผานพวนค่ะ 255,000 บาทค่ะ L4018 SP เป็นรถตักปี 64 นะคะ 415,000 บาทค่ะ MU 5501 ปี 62 ค่ะ ตัวรถใบดันดินมีผานพวนให้ยางหลังใหม่หนึ่งคู่ หลังคาเบิกศูนย์ใหม่นะคะ สีเป็นสีเดิมค่ะ ปี 62 4,000 ชั่วโมงนะคะ 449,000 บาทค่ะ ผาน3นะคะผาน3ผาน3มือ2สวยๆค่ะ 27,000 บาทนะคะ ใส่ L50 ของ TT First ค่ะ ใส่ L50 หรือว่าพวกจอห์นเดีย55ประมาณนี้ หรือว่าเป็นอะไรนะ ยันมา51แรงอย่างเงี้ยค่ะ จะเหมาะนะคะ ยกล่องก็ราคาเดิมค่ะ โครงยาวเมตร80 17,500 ค่ะ ของ DCK ริปเปอร์4ขาเมตร80 17,500 ถังปุ๋ย 9,900 ยกล่องเมตร60ใบ22 17,500 ค่าสปริง 12,500 ริปเปอร์4ขา2เมตร 19,900 ผานพวนตาเพชรใบ22 29,000 ใบ24 36,000 ขุดมัน DCK ปรับได้ใบ22ใส่รุ่น L 12,500 ขุดมันของช่างโย แบบปรับได้ใบผานขุด20นิ้ว แต่ว่าตัวสันใหญ่นะคะ 13,500 บาทค่ะ สต็อกลงแน่นๆนะคะ ฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้กลางคลิปอีกทีนึงค่ะ 0804141669 0850876581 ว.เจริญแทรกเตอร์ค่ะ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะคะ คำคูณคำคูณเด้อแม่เด้อ คันนี้นะตจ3125อุดรธานีค่ะ เดี๋ยว มุมนี้ ก็เป็นโรตารี่ค่ะ ตัดหญ้าของตราเพชรก็ราคาเดิมนะคะ เมตร40 27,500 เมตร20 25,500 โปรลด 1,500 บาทค่ะ รับเองหน้าร้านนะคะ แล้วก็มีเครื่องอัดฟางค่ะ เครื่องอัดฟางของคูโบต้านะคะ HB 135 ค่ะ ยังไม่ทันได้ล้างนะคะ สภาพก็ 70% ค่ะ 235,000 บาทค่ะ 235,000 บาทนะคะ เครื่องอัดฟาง BH ไม่ใช่สิ HB 135 ค่ะ ตัวนี้ไม่ได้ลากออกไปโชว์หน้าร้านนะคะ เดี๋ยววันหลังจะให้ลูกน้องเอาไปล้างแล้วก็ไปโชว์ไว้หน้าร้านนะคะ ค่ะ ทีมงานก็ซ่อมรถ6ล้อ2วันแล้วนะคะ ซ่อมล้อทั้ง4ล้อค่ะ กำลังประกอบกำลังเสร็จนะคะ L3408 ผาน6ค่ะ 155,000 บาทนะคะ ราคาเบาๆค่ะ 155,000 บาทค่ะ B2140 ลูกค้าจากนครพนมค่ะมาจองไว้นะคะ มาจองไว้ที่หน้าร้านค่ะ เมื่อวันก่อนเช่นเดียวกันค่ะ รอคิวจัดส่งนะคะ ตัวขุดมันของ VJT แบบปรับไม่ได้นะคะ ใส่คูโบต้ารุ่น L ใบผานให้ใบผาน 22 นิ้วเลยนะคะ 9,900 บาทค่ะ ตัวนี้มีออเดอร์ลูกค้า 1 ตัวนะคะ ตอนนี้ก็จะว่างอยู่ 2 ตัวค่ะ เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆนะคะ ราคาย่อมเยาค่ะ ราคาเบาๆใช้ดีค่ะ ใช้ดีแล้วบอกต่อนะคะ เปิดตลาดได้บ้านไหนบ้านนั้นก็ใช้กันทุกครัวเรือนค่ะ ฝากไว้หน่อยนะคะกับ ว.เจริญแทรกเตอร์ค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะ